สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูเจน ในหน่วยการเรียนรู้ ดินหินทราย มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ วันนี้คุณครูมีคำคล้องจอง ดินหินทรายมาให้เด็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะท่องให้ฟังก่อนแล้วเด็กๆท่องตามคุณครูนะคะ ก้อนดิน หินเล็กใหญ่ ธรรมชาติสร้างไว้ให้สุขสันต์ ก้อนดินเลี้ยงพืชพันธุ์ ให้ชีวันได้อาศัย ส่วนหินนั้นแข็งแกร่ง สามารถต้านแรงลมได้ เม็ดละเอียดนั้นคือทราย ประโยชน์มากมายควรรู้เอย ต่อไปเป็นลักษณะของดิน ดินมีลักษณะเป็นเนื้อละเอียด มีสีดำและสีน้ำตาล ดูดซึมน้ำได้ดี เหมาะสมแก่การเจริญเติบโตของพืช และยังใช้เป็นการปลูกพืชได้ด้วยนะคะ หิน หินมีลักษณะเป็นก้อน มีความแข็งแรง และมีรูปร่างลักษณะหลากหลาย เช่น เรียบ ขรุขระ ก้อนเล็ก และก้อนใหญ่ ทราย ทรายมีลักษณะหยาบกว่าดิน มีสีเนื้อ สีน้ำตาล และสามารถซึมซับน้ำได้ดี สามารถพบเจอได้ที่ทะเลหรือตามแม่น้ำลำคลอง สิ่งมีชีวิตที่อาศัยในดิน จากภาพนี้เด็กๆเห็นอะไรบ้างคะ อ่า งู ตุ่น แมลงเต่าทอง ไส้เดือน ด้วง และสุดท้ายมด เป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในดินนะคะ สิ่งไม่มีชีวิตที่อาศัยในดิน โบราณวัตถุก็จะได้แก่แจกันต่างๆที่มันเก่าโดนดินทับถมมาเป็นเวลานาน ก็กลายมาเป็นวัตถุโบราณอยู่ใต้ดิน ที่นักวิทยาศาสตร์ใช้การขุดเจาะเพื่อสำรวจ ซากสัตว์ ซากสัตว์เกิดจากสัตว์มีชีวิตที่ตาย และละลายกลายเป็นดิน จากนั้นเนี่ยก็ถูกดินทับถมมาเป็นเวลานาน กลายเป็นซากสัตว์หรือว่าฟอสซิลที่อยู่ใต้ดินนั่นเองประโยชน์ของดิน ดินสามารถนำไปสร้างบ้านหรือปราสาทดินได้ สามารถนำไปเป็นเครื่องปั้นดินเผา หรือใช้เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ และสามารถนำไปปั้นเป็นโอ่งได้ และยังสามารถนำไปปลูกต้นไม้ให้เจริญเติบโตได้ประโยชน์ของหิน หินสามารถนำไปสร้างบ้านหรือปราสาทหินได้ และยังทำให้เกิดชั้นน้ำตกตามน้ำตกต่างๆ เมื่อหินไหลมารวมกันจนเป็นขั้นสูง และเกิดน้ำซัดลงมา และยังนำไปเป็นกำแพงได้ บ่อน้ำก็ทำได้นะคะ หรือจะนำไปตกแต่งต้นไม้ ก็สวยงามไปอีกแบบนะคะเด็กๆ ประโยชน์ของทราย ทรายสามารถเล่นเพื่อเสริมพัฒนาการได้นะคะเด็กๆ อย่างเช่นเด็กๆเล่นทรายขยำทรายก็ช่วยให้กล้ามเนื้อมือของเด็กๆแข็งแรงได้ด้วย และนอกจากนี้ทรายยังทำให้ทะเลสวยงาม และใช้ขัดผิวได้ด้วยนะคะ เครื่องใช้จากดินหินทราย สามารถนำไปทำเป็นเตาเผา โต๊ะหินอ่อน หม้อดิน โอ่ง และเครื่องปั้นต่างๆค่ะ การดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติ เด็กๆไม่ควรที่จะตัดไม้ทำลายป่า และไม่ควรที่จะทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทางนะคะ แต่เด็กๆควรที่จะช่วยกันปลูกต้นไม้คนละต้นก็ยังดีค่ะ และสิ่งที่สำคัญ เด็กๆจะต้องทิ้งขยะให้ถูกที่ลงสีถูกถัง เป็นยังไงกันบ้างคะ ในหน่วยดิน หิน ทราย เด็กๆชอบไหมคะ ทั้งสนุกทั้งได้ความรู้ด้วยนะ วันนี้คุณครูเจนขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า บ๊ายบาย